ใช้กล้วยน้ำว้าก็อร่อยได้นะคะ วันนี้ครัวบ้านหนูจะพาเพื่อนๆมาทำเค้กกล้วยน้ำว้านึ่ง สูตรนี้อร่อยทานง่ายไม่ฝืดคอ ทิ้งไว้ข้ามคืนก็ยังนุ่มอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำพร้อมกันเลยค่ะ เราก็จะเตรียมร่อนแป้งไว้ก่อน ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ 200 กรัม ตามด้วยผงฟู 1 ช้อนชา แล้วก็เบกกิ้งโซดาอีก 1 ช้อนชาครึ่งค่ะ ได้แล้วก็วางพักไว้ก่อน ต่อมาเรามาเตรียมเนื้อกล้วยกันค่ะ สำหรับวันนี้เราก็ใช้เป็นเนื้อกล้วยน้ำว้าสุกงอมแบบนี้เลยนะคะ ส่วนใครที่มีกล้วยหอมอยู่ก็สามารถใช้กล้วยหอมได้เลยค่ะ ก็ปอกเปลือกออกให้หมด โดยเราจะใช้เนื้อกล้วยอยู่ที่ 300 กรัม ซึ่งวันนี้เราจะทำแบบง่ายๆนะคะ ไม่ใช้เครื่องตีแล้วก็ไม่ใช้ตะกร้อมือด้วยค่ะ ก็นำเนื้อกล้วยทั้งหมดมาใส่เครื่องปั่นเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยนมสดรสจืด 30 กรัม น้ำมะนาว 1 ช้อนชา เกลือป่น ครึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายขาว 100 กรัม แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลโอทึงอีก 50 กรัมค่ะ น้ำตาลตัวนี้ก็จะช่วยให้เค้กของเรามีสีที่เข้มขึ้นนะคะ ต่อมาก็ตามด้วยน้ำมันรำข้าว 130 กรัมค่ะ ไข่ไก่เบอร์ 2 3 ฟอง และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ เราจะแต่งด้วยกลิ่นกล้วยครึ่งช้อนชา ตัวนี้ก็จะทำให้ขนมของเรามีกลิ่นหอมน่าทานนะคะ แล้วก็ตามด้วยกลิ่นวานิลาบัตเตอร์อีกครึ่งช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะปั่นส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันก่อนนะคะ เมื่อส่วนผสมทั้งหมดของเราเข้ากันดีแล้ว เราก็จะใส่แป้งที่เราร่อนไว้ลงไปนะคะ ใส่ลงไปทีเดียวให้หมดเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ปั่นให้ส่วนผสมของเราเข้ากันอีกรอบ แค่นี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะปาดขอบอ่างก้นอ่างอีกรอบนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมทั้งหมดของเราเข้ากันดี จากนี้ก็นำไปตักใส่พิมพ์ค่ะ โดยพิมพ์ที่เราใช้วันนี้ก็จะเป็นถ้วยจีบ แล้วก็กระดาษรองอบเบอร์ 3219 นะคะ ก็ตัก batter ใส่พิมพ์ได้เลยค่ะ โดยเราจะตักไม่เต็มพิมพ์มากนะคะ เหลือขอบไว้สักเล็กน้อย 1 สูตรของเราก็จะได้ทั้งหมด 13 ถ้วยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำมาเรียงใส่ซึ้งเตรียมนึ่ง สำหรับซึ้งที่เราใช้วันนี้ก็จะเป็นซึ้งเบอร์ 36 นะคะ ก็จะใส่ได้หมดพอดีค่ะ ก็นำมานึ่งในน้ำเดือดนะคะ เป็นเวลา 20 นาทีหรือจนกว่าขนมของเราจะสุก ก็เวลาขนมของเราก็สุกดีแล้วนะคะ ขนมขึ้นฟูสวยมากๆเลยค่ะ ก็รีบนำออกจากพิมพ์นะคะ ก้นขนมของเราจะได้ไม่แฉะ เสร็จแล้วเราก็จะวางพักไว้ให้เขาเย็นตัวลงสักเล็กน้อย เดี๋ยวมาดูเนื้อขนมกันนะคะ นี่ค่ะ ตัวขนมของเราก็จะมีความฟูนุ่มแล้วก็เด้งแบบนี้เลยนะคะสำหรับสูตรนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งสูตรที่ส่วนตัวชอบมากๆเลยค่ะ มีความฟูนุ่มเด้งนะคะ ทานง่ายไม่ฝืดคอแล้วก็ทานเพลินมากๆเลยค่ะ ส่วนตัวก็วางพักไว้ข้ามคืนนะคะ กลับมากินอีกวันก็ยังมีความนุ่มแล้วก็อร่อยอยู่นะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆไปลองทำกันดูค่ะสำหรับวันนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ